เปลวเพลิงลุกดุจดังพระเนตรของพระองค์ ทรงเป็นนิรันดร์ในห้วงเวลา เสียงน้ำมากหลายฟังคล้ายเสียงของพระองค์ แสงอาทิตย์กล้าดุจดังพระพักตร์ของพระองค์ พระสิริฉายส่องเต็มโลกา พระบารมีเฉิดฉายอย่างไม่อาจมีคำใด บรรยายขอพระเกียรติจงเป็นของพระองค์ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ เปลวเพลิงลุกดุจดังพระเนตรของพระองค์ ทรงเป็นนิรันดร์ในห้วงเวลา เสียงน้ำมากหลายฟังคล้ายเสียงของพระองค์ แสงอาทิตย์กล้าดุจดังพระพักตร์ของพระองค์ พระสิริฉายส่องเต็มโลกา พระบารมีเฉิดฉายอย่างไม่อาจมีคำใด บรรยายขอพระเกียรติจงเป็นของพระองค์ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ พระสิริฉายส่องเต็มโลกา พระบารมีเฉิดฉายอย่างไม่อาจมีคำใด บรรยา ยขอพระเกียรติจงเป็นของพระองค์ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ พระสิริฉายส่องเต็มโลกาพระบารมีเฉิดฉายอย่างไม่อาจมีคำใดบรรยายขอพระเกียรติจงเป็นของพระองค์ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ พี่น้องรู้ไหมคะว่าเพลงที่พวกเรากำลังร้องอยู่ในมีพระวจนะของพระเจ้าและมีฤทธิ์เดชมาก เอเมน ให้เรามาเปล่งเสียงชื่นบานถวายพระเจ้ากันนะคะ สาธุการพระนามในแผ่นดินที่สมบูรณ์งดงามที่พระพรเทเหมือนดังแม่น้ำสาธุการพระนาม สาธุการพระนามเมื่อฉันลงในพื้นดินอ้างว้างแม้ต้องเดินผ่านหนทางกันดารสาธุการพระนาม ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญ แม้ความมืดมิดคืบคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด สาธุการพระนามเมื่อตะวันส่องแสงทอลงมาเมื่อทุกสิ่งเป็นเหมือนปรารถนาสาธุการพระนาม สาธุการพระนามบนเส้นทางเดินล้อมด้วยเสียน้ำถึงต้องเจ็บปวดเมื่อยามเดินตามสาธุการพระนาม ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเส ญ แม้ความมืดมิดคืบคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดทรงรับความผิดบาปไป ทรงรับความผิดบาปไป และฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป ทรงรับความผิดบาปไป ทรงรับความผิดบาปไป และฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด ฮาเลลูยา
พระเจ้าดีไหมคะพี่น้อง 2-3 คนประชุมที่ไหนพระเยซูอยู่ที่นั่นนะคะ มาบอกรักพระเจ้ากันในเช้าวันนี้นะคะ ว่าพระองค์ทรงแสนดีกับชีวิตเราแค่ไหน
พระกรุณาทรงนำข้าสำนึกบา ความชอบธรรมนำข้าใกล้พระองค์ พระเมตตา ทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรง รักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง เทใจข้านมัสการ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระกรุณา ทรงนำข้าสำนึกบาป ความชอบธรรม นำข้าใกล้พระองค์ พระเมตตา ทรงเปลี่ยนข้าเหมือนพระองค์ พระองค์ทรง รักข้ามากมาย ในทุกๆวัน ข้าสรรเสริญด้วยเสียงเพลง เทใจข้านมัสการ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุด ความงดงามไม่มีลบเลือนพระเมตตาทรงดำรงอยู่ตลอดกาล เพราะพระคุณไม่มีสิ้นสุดความงดงามไม่มีลบเลือน พระเมตตาทรงดำรงอยู่ตลอดกาล พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรงนิจนิรันดร์ พระองค์ดี พระองค์ดี ทรงแสนดีพระเมตตาดำรง นิจนิรันดร์ ลูกยอมทุกสิ่ง จะเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง สิ่งใดที่ทรง บัญชา ลูกขอทำตาม เมื่อรู้ว่านั้นเป็น น้ำพระทัย ลูกยอมทุกสิ่ง จะเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง สิ่งใดที่ทรง บัญชาลูกขอทำตาม เมื่อรู้ว่านั้นเป็นน้ำพระทัย ลูกรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดดวงใจ ลูกรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดกำลัง ลูกขอ เธอทูล บูชาพระนามพระองค์ ลูกขอ เทใจ ออกมาเป็นคำสรรเสริญลูกขอชูมือ ถวายคำสาดุดี ในชีวิตนี้ ลูกมีพระองค์ผู้เดียว เป็นพระเจ้า ลูกยอมทุกสิ่ง จะเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง สิ่งใดที่ทรง บัญชา ลูกขอทำตาม เมื่อรู้ว่านั้นเป็นน้ำพระทัย ลูกรักพระองค์ด้วยสิ้นสุดดวงใจ ลูกรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดกำลัง ลูกขอเธอทูลบูชาพระนามพระองค์ ลูกขอ เทใจ ออกมาเป็นคำสรรเสริญ ลูกขอ ชูมือ ถวายคำสาดุดี ในชีวิตนี้ ลูกมีพระองค์ผู้เดียว เป็นพระเจ้า ลูกรักพระองค์ด้วยสิ้นสุดดวงใจ ลูกรักพระองค์ด้วยสิ้นสุดกำลัง ลูกขอเทิดทูนบูชาพระนามพระองค์ ลูกขอเทใจ ออกมาเป็นคำสรรเสริญ ลูกขอชูมือ ถวายคำสาดุดี ในชีวิตนี้ลูกมีพระองค์ผู้เดียวลูกรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดดวงใจ ลูกรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดกำลัง ลูกขอ เทิดทูนบูชาพระนามพระองค์ ลูกขอเทใจ ออกมาเป็นคำสรรเสริญลูกขอ ชูมือ ถวายคำสาดุดี ในชีวิตนี้ ลูกมีพระองค์ผู้เดียว เป็นพระเจ้า ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการ ความรักนั้น มั่นคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจทรงสัตย์ซื่อตลอดเว ลา ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ช้ำตรง และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวริบรี ความรักนั้น มั่นคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ด้วยรัก ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฟื้นทำลายความรักแท้ ในองค์พระเยซู ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการ ความรักนั้น มั่นคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ช้ำตรง และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวริบรี ความรักนั้น มั่นคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ด้วยรัก ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฟื้นทำลายความรักแท้ ในองค์พระเย ซู ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและ ฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฟื้นทำลายความรักแท้ ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและ ฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฟื้นทำลายความรักแท้ ในองค์พระเยซู ความรักแท้ในองค์พระเยซู
ฮาเลลูยา ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักที่แท้จริงที่อยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ ขอบคุณสำหรับความรักที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณพระบิดาเจ้าที่ทรงประทานพระบุตรของพระองค์มาสิ้นพระชนม์เพื่อเรา บนไม้กางเขน เพื่อแบกความผิดบาปทั้งสิ้นไปจากเรา เพื่อมอบชีวิตใหม่ให้กับเรา เป็นชีวิตที่ปราศจากบาป เป็นชีวิตที่ปราศจากคำแช่งสาป ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พี่น้องครับ พี่น้องไม่จำเป็นต้องเจ็บป่วยอีกต่อไป เอเมนไหม ขอให้พี่น้องวางมือในส่วนที่เจ็บป่วยนะครับ นี่คือวิธีที่พี่น้องจะได้รับการรักษาจากพระองค์ หากปวดที่ศีรษะวางที่ศีรษะ หากปวดที่คอก็วางที่คอนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อผู้เชื่อวางมือบนคนเจ็บคนป่วย เขาเหล่านั้นจะหายโรค สองสามคนประชุมกันที่ไหน พระองค์ทรงประทับอยู่ที่นั่น และในเวลานี้การอัศจรรย์จะเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ ที่นี่ ในพระนามพระเยซูคริสต์เราสั่งให้โรคทั้งหมดอาการเจ็บปวดทั้งหมดจงออกไปจากร่างกายของพี่น้องทุกคนที่นี่ ออกไปจากวิหารนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาการเจ็บปวดทั้งหมดจงหลุดไป ร่างกายจงกลับเป็นปกติ เซลล์ที่ร้ายทั้งหมดจงเหี่ยวแห้งไปถึงรากจงตายและหลุดออกไปจากร่างกายนี้ร่างกายจงมีกำลังขึ้น ในพระนามพระเยซูคริสต์ ให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับ พระบิดาในสวรรค์ ขอบพระคุณพระองค์ ที่ประทานพระเยซูคริสต์ มาสิ้นพระชนเพื่อลูก แบกความผิดบาป แบกโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งสิ้นไปจากลูก ด้วยบาดแผลของพระองค์ ลูกจึงได้รับการรักษา ลูกเชื่อว่า ลูกหายแล้ว ลูกขอบพระคุณพระองค์ ที่ไถ่ลูก ให้พ้นความแช่งสาป พ้นจากโรคทั้งสิ้น ลูกขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน พระเยซูตรัสกับคนที่มือลีบนะครับว่าให้เหยียดมือออกและเมื่อเขาเหยียดมือออก การอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นให้คุณทำในสิ่งที่คุณทำไม่ได้นะครับให้เราก้มไปแตะที่เท้านะครับในเวลานี้ ให้เราก้มแตะที่เท้า บางท่านจะพบว่าตอนนี้เป็นครั้งแรกที่ก้มแตะได้แล้ว หลังจากที่ก้มแตะไม่ได้นาน ยกมือขึ้นสูงๆนะครับ ให้เราหันไปทางขวาและทางซ้ายนะครับ เอาครึ่งรอบพอนะครับ อย่าครบรอบนะ ให้เราหันคอไป ทางขวาและทางซ้ายนะครับ ให้เรายกเข่าขึ้นทีละข้างนะครับ ไม่เอาทีละสองข้างนะครับ ให้เรากระโดดด้วยกัน นี่เป็นวิธีที่เราเช็คดูนะครับขอดูมือคนที่อาการดีขึ้นรู้ตัวว่าอาการดีขึ้นชูมือขึ้นเลยครับ ชูค้างไว้แล้วหันไปรอบๆนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันอาทิตย์นะครับ ขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา